ครับสวัสดีครับ วันนี้เนี่ยเรายังคุยอยู่ที่พิมพ์พระประธานในหนังสือของท่านตรียัมปวายนะครับ เพียงแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราได้ไปดูไปแล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ย พิมพ์พระประธานเนี่ยที่ท่านตรียัมปวายเน้นนะครับ ก็จะเป็นลักษณะพิมพ์ที่ มี เส้น แซมอาสนะนะครับหรือเส้นนิสีธนะนะครับซึ่งจะอยู่ระหว่าง ตักขององค์พระกับฐานชั้นที่หนึ่งคือฐานบัวนะครับและอยู่ระหว่างฐานบัวฐานชั้นที่สองกับฐานแข้งสิงห์นะครับซึ่งเป็นเส้นบางๆ แต่ว่าในหนังสือตรียัมปวายเองก็บอกว่ามีสองแบบนะครับคือแบบ ฐาน อาสนะนะครับแซมอาสนะนะครับกับฐานธรรมดาที่ไม่มีเส้นแซมนะครับ ซึ่งผมได้ พยายามทำให้เรียกง่ายขึ้นนะครับว่า งั้นถ้าเป็นพิมพ์พระประธานที่เน้นกันจริงๆเนี่ยก็น่าจะมีเส้นแซมอาสนะนะครับ ซึ่ง เรียกว่าพิมพ์พระประธานที่ถูกต้องตามท่านตรียัมปวายนะครับส่วนถ้าไม่มีแล้วเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับในพิมพ์แรกนี่เรียกว่าพิมพ์เขื่อง หรือพิมพ์ใหญ่นะครับเราสามารถคือผมเองเนี่ยผมก็จะเรียกว่าเป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรไปเลยนะครับเพราะว่า ในหลายๆหนังสือเนี่ยนะครับก็เรียกพิมพ์ชายจีวรนะครับเราอธิบายไปแล้วชายจีวรคือ มีชายจีวรจาก นะครับบริเวณ แนวศอกซ้ายนะครับขององค์พระไปถึง เข่าซ้ายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยคือชายจีวรนะครับหรือหลายท่านปัจจุบันเรียกว่าพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในพิมพ์นิยมครับ คราวนี้วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า ในพิมพ์เขื่องเนี่ยนะครับหรือเขื่องในภาวะใหญ่นะครับในพิมพ์ที่หนึ่งเองนะครับจากทั้งหมดสิบแปดพิมพ์พระประธานนะครับของตรียัมปวายเนี่ย มีอยู่พิมพ์หนึ่งครับที่ในหนังสือระบุชัดว่า องค์ที่ชัดนั้นจะมีพระเนตรพระนาสิกนะครับ ก็จะมีมีตา มีจมูก มีปากอย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาดูตัวอย่างนะครับซึ่งตัวอย่างเนี่ยผมก็ได้จากผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับที่มีนะครับยืมมานะครับให้ท่านได้ดูนะครับลักษณะซึ่งเราจะเปรียบเทียบนะครับเข้ากับ ลักษณะของพระ ที่อยู่ในพิมพ์ที่หนึ่งของตรียัมปวายครับเดี๋ยวเชิญชมกันครับ นะครับจากหนังสือนะพุทธศาสนานะครับ ประกอบด้วยกายวิภาคซึ่งมีช่วงและสัดส่วน งดงามผึ่งผายกว่าพิมพ์อื่นๆครับ พระเกศส่วนมากนะครับก็คือมีแบบปรีนะครับคือจรดซุ้มนะครับเราดูไปแล้วนะครับโดยทั่วไปนะครับวงพระพักเป็นแบบป้อมนะครับ แบบป้อมก็จะมีคู่กับพระเกศแบบเรียวนะครับก็มีอีก ส่วนแบบผลมะตูมมีปรากฏน้อยซึ่งวงเล็บว่าน้อยเนี่ยแต่ว่าที่ชัดเจนจริงๆจะปรากฏพระเนตรคือตานะพระนาสิกนะครับจมูกแล้วก็พระโอษฐ์คือปาก เลือนๆนะครับจะมี ตามีจมูกมีปากมีนะครับอยู่ในเตรียมประวัยนะท่านได้ระบุไว้นะครับ พระศอก็มีแบบชะลูดนะครับ นะครับคอพระอังสาลักษณะ ช่วงแขนไหล่ก็ชัดมากนะครับลำองค์แบบผายนะครับหรือแบบตัว วี นะครับ อลองไปชมตัวอย่างครับ พระที่ใบหน้านะครับที่มีปรากฏไม่เยอะนะครับ ในนี้ก็คือบอกว่ามีน้อยครับคือหน้า ใบหน้าพระเป็นทรงผลมะตูมคือไม่กลมไม่วงรี นะครับและองค์ที่ชัดๆจะปรากฏพระเนตรพระนาสิกพระโอษฐ์คือมีตามีจมูกและมีปากครับครับอย่างองค์นี้นะครับเราก็จะเห็นว่ามีลักษณะนะครับมีตามีจมูกมีปากนะครับ แล้วก็ลักษณะพิมพ์นะครับ ตรงกับที่บอกครับหนึ่งลักษณะองค์พระนี่เหมือนปีกาครับ อังสานะครับบานะครับ แล้วก็ เกศนะครับหน้าเนี่ยเป็นลักษณะผลมะตูมนะครับที่บอกว่าปรากฏน้อยนะครับแล้วก็ เกศเรียวนะครับ จากนั้นนะครับ นะครับอกผายนะครับ พื้นที่ของ ซ้ายนะครับ แขนซ้ายองค์พระนะครับก็จะ น้อยกว่านะครับการ องค์ขวาด้านขวาขององค์พระนะครับ ลักษณะของการนั่งนะครับตักเนี่ยเป็นลักษณะโค้งนะครับ อยู่ในลักษณะของพิมพ์ที่หนึ่งนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ที่ไม่มีเส้นนิสีธนะหรือเส้นแซมอาสนะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถึงได้เรียกว่าเป็น พิมพ์ใหญ่แล้วกันนะครับชายจีวรตรงนี้ชายจีวรนะครับจุดที่เชื่อมตรงนี้นะครับ ซึ่งชายจีวรก็จะมีทั้งชายจีวรหนาชายจีวรบางชายจีวรเส้นลวดนะครับ ส่วนฐานนะครับนี่ฐานบัวแข้งสิงฐานเขียงนะครับฐานเขียงเนี่ยในลักษณะของพิมพ์ใหญ่ พิมพ์พระประธานในตรียัมปวายครับจริงๆถ้าผมพูดคือพูดง่ายๆเหมือนมีเส้นรางน้ำเล็กๆนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ากันตามหนังสือของตรียัมปวายเขาจะเรียกว่าเส้นกันลายครับ แล้วก็ลักษณะของซุ้มเนี่ยนะครับอย่างที่เห็นแล้วครับว่า ไม่ได้สมมาตรนะครับ มีการดูโน้มเอียงไปทางซ้ายขององค์พระนะครับ ไม่คือถ้าสมมาตรกันเนี่ยนี่ขึ้นมาตรงตรงนี้ก็ต้องตรงเช่นเดียวกันนะครับนี่ก็มีเขียนระบุเอาไว้นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับมีเส้นกรอบกระจกครับ ซึ่งกรอบกระจกนี่ก็คือมีปรากฏอยู่ใน หนังสือตรียัมปวายนะครับท่านได้เขียนเอาไว้ด้วยนี่กรอบกระจกนะครับ นี่จะเป็นเราก็ดูจากลักษณะพิมพ์นะอันนี้ผมยกตรงให้เห็นนะครับเห็นไหมครับมี เหมือนเห็นเป็นตาจมูกปากนะไม่ใช่ไม่มีนะมีอยู่ในบันทึกนะครับ ของหนังสือตรียัมปวายนะครับ แล้วเขียนไว้แล้วด้วยว่านี่นะครับเส้น นะครับกรอบกระจกมีชัดเจนครับจะเขียนว่าเป็นเส้นทิวชัดจะเขียนแนวนี้นะครับแล้วก็ ท่านตรียัมปวายเองก็ได้พูดถึงมิติด้วยนะครับขององค์พระอย่างที่ผมเคยบอกแล้วครับว่า นี่นะครับ ด้าน ด้านพื้นที่นอกซุ้มนะครับ จะสูงกว่าพื้นที่ก็นี่เรียกว่าผนังคูหานะครับในในหนังสือตรียัมปวายเนี่ยสูงกว่านะครับ แล้วก็ ปกติเราก็ดูอย่างที่บอกแล้วครับว่าองค์พระนะครับก็จะสูงที่สุดนะครับนิดนึงนะแต่ถ้าขยายเราจะเห็นชัดนะครับ แล้วก็ลำดับที่หนึ่งคือองค์พระลำดับที่สองคือซุ้มนะครับลำดับที่สามคือพื้นที่นอกซุ้มนะครับลำดับที่สี่คือ ผนังองค์พระนะครับ ข้างล่างนะครับ นี่ก็ถือเป็นพิมพ์ที่สวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราลองดูลองลองทดสอบหลายๆเรื่องครับแล้วเราก็ลองดูเนื้อนะครับ ว่ามวลสารมีอะไรบ้างนะครับ นะอย่างนี้เป็นใบหน้าองค์พระนะครับเราก็จะเห็นได้ว่า มีหยกนะครับชัดเจนองค์นี้นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ที่ให้มาเป็นอ องค์ตัวอย่างนะครับแล้วก็บริเวณนี้นะครับนี่มีเม็ดทองอยู่นะครับ อันนี้ เป็นหยกเลยนะครับหยกเขียวนะครับพระกำแพงนะครับ แล้วก็ ผงวิเศษ นะครับดูนะครับเนื้อเนี่ยเป็นลักษณะเนื้อที่มีส่วนผสมของกายหารอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแคลไซต์ที่ขึ้นมานะครับ เป็นผนังแล้วนะครับขึ้นมาอ่าเป็นผลึกนะครับ ขึ้นมาเป็นผลึกแล้วนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีลักษณะการหดเหี่ยวยุบย่นแยกนะครับชัดเจนนะครับ <coughs> ในองค์พระก็มวลสารเยอะนะครับนี่ก็เป็นเนื้อพระกำแพงนะครับ มีดินสอเหลืองนะครับ ว่ากันตามตำรานะครับ แล้วก็เนื้อเห็นไหมครับเนื้อเนี่ยจริงๆได้ดูหนึกนุ่มนะครับเพราะว่ามีกายหารอยู่นะครับ นี่ฐานเขียงนะครับ ก็จะมีพระกำแพงนะครับเราดูมาเยอะนะครับคลิปนี้ก็ดูแบบสบายๆนะครับผมก็ไม่ได้เร่งรีบนะครับ พระกำแพงนะครับหยกเห็นไหมครับ เนื้อเนี่ยจะ ใสเลยนะครับ แต่เมื่อกี้เราดูเราดูเนี่ยก็จะดูแห้งๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านต้องดูด้วยตาตัวเองด้วยนะครับกล้อง สิบ เอ็กซ์ สามสิบ เอ็กซ์ หกสิบ เอ็กซ์ ก็ต้องดูครับดูทุกมิตินะครับเพราะจะมีความแตกต่างกันองค์นี้นะ <coughs> หยกชัดเจนนะครับ แล้วก็ หลังองค์พระนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าเนื้อเนี่ยปกติ ถ้ามีเนื้อนี่มีส่วนผสมของกายหารอยู่ด้วยนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าเวลาดูข้างหลังเนี่ยบางคนก็บอกเหมือนขนมเข่งเหมือนลายหินอ่อนนะครับซึ่งจะเป็นธรรมชาติครับแต่องค์พระนี่แกร่ง เวลาเราดู ตาเปล่านะฮะเนื้อเนี่ยจะไม่ได้แบบนี้นะแห้งนะฮะ นะครับนี่เราเห็นนะครับ ก็จะมีเนี่ยผงถ่านดำๆเนี่ยนะครับทบทวนนะ ผงถ่านแม่พิมพ์นะครับอยู่ในนี้นะครับ องค์นี้เนี่ยหยกเยอะนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นแร่เหล็กนะครับอยู่นี่แร่เหล็กเม็ดสีขาวนี่ก็มีอีกนะครับเดี๋ยวให้ดู นะครับ บางมุมผมเห็นชัดนะแต่ออกกล้องบางทีก็ไม่ชัดนะครับเนี่ย นะครับอันนี้เป็น แร่เหล็กนะครับเม็ดเล็กนะครับนี่เราขยายหลายเท่ามากนะครับ เกือบ สองพัน ได้นะครับ เห็นความเป็นธรรมชาติเนี่ยผงดำก็เป็นผงถ่านครับ นี่เราก็เจออีกนะครับนี่ เป็นแร่เหล็กนะครับ นะครับจะเป็นเหล็กไหลหรือไม่นี่ก็ดูนะครับก็เขาไม่มีสนิมนะครับ แล้วก็พระกำแพงเป็นก้อนเลยครับ เนี่ยก้อนพระกำแพงแต่ว่าขาวๆที่ขึ้นมาใสๆนี่นี่คือแคลไซต์ครับที่ปรากฏนะครับ มันก็ดูเพลินนะครับ ค่อยดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยไปสู่พิมพ์ที่สองในคลิปถัดไปนะครับ นี่ก็ใบหน้าแต่พอดูขยายแม่เราก็จะเห็นไม่ชัดแล้วครับนี่ดูมันจมูกนะครับ ตานะครับปาก เห็นไหมครับซอกรักแร้ซ้ายจะลึกนะครับนี่ก็คือ ลักษณะที่เขียนเอาไว้ในพิมพ์ใหญ่พิมพ์ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ พิมพ์นี้ลักษณะพิเศษก็คือว่ามีสังคติลงมาด้วยนะครับนี่ นี่คือสังคตินะครับนูลงมานะครับ แต่ว่าถ้าดูสังคติเราต้องดูดูใหญ่ๆแหละครับเล็กๆนี่เราก็เราก็ดูดูลำบากนะครับ นะฮะ อ่าชายจีวรนะครับนี่ นี่ถือว่าเป็นยังไงครับ เรียกว่า ชายจีวรบางนะครับ มองแทบไม่เห็นเลยนะครับ คือชายจีวรบางเนี่ยเราเราเห็นเราเห็นเราเห็น ข้อศอกก่อนนะครับแล้วถึงจะค่อยเห็นรอยต่อเนี่ยบางมากนะครับ อันนี้กลุ่มชายจีวรบางถ้าหนาก็จะจะ เห็นชัดเจนนะครับจากแขนลงมาถ้าเส้นลวดก็จะเป็นเส้นครับ เดี๋ยวค่อยดูกันต่อไปครับวันนี้เราก็ว่ากัน จากหลายตำรานะครับแล้วก็ตักของท่านนะครับก็เป็นลักษณะโค้ง นะครับอันนี้ก็มีเขียนไว้อยู่ในพิมพ์ที่หนึ่งเช่นเดียวกันครับเพียงแต่ว่าไม่มีเส้นนิสีธนะนะครับหรือเส้น แซมอาสนะนี่เป็นเม็ดทองนะครับอยู่ตรงนี้นะครับเล็กมากนะครับ ก็ถือว่าองค์นี้เนี่ยในสายตาผมถือว่าสวยนะครับแล้วก็ ลักษณะพระนะครับก็มีหูซ้ายครับ ลางๆครับ นะครับแต่เห็นนะถ้าดูไกลๆเราก็จะเห็นนะครับ ครับคราวนี้เนี่ยเราค้นพบลักษณะที่มีลักษณะแร่เหล็กอยู่ในองค์พระนะครับ คราวนี้เราก็ลองดูทดสอบแม่เหล็กเพลินองค์นี้ตั้งได้พอดีนะครับเดี๋ยวลองดูครับ ลักษณะเป็นอย่างไรบ้างครับ นะครับก็มีการล้มอ่อนๆมานะครับก็ ก็เป็นอีกหนึ่งคุณสมบัติครับคือถ้าเราดูไปเยอะๆครับ อันไหนได้ มันก็ดีหมดแล้วครับมุมไหนได้มุมไหนได้ ก็ดีหมดนะครับ มันก็ถือสบายใจครับก็ดูนะครับผมว่าก็ นะครับของผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะครับองค์นี้สวยนะครับแล้วก็ไว้ค่อย ดูแล้วก็ดูให้เห็นว่าพยายามดูครับว่าในตำราเนี่ยมีอะไรมีอะไรนะครับของท่านอาจารย์แชล่มโชติช่วงของปู่คำเนี่ยผมเคยเอามาขึ้นก่อนหน้านั้นแล้ว แล้วเดี๋ยวตอนนี้มาท่านอาจารย์ตรียัมปวายคราวนี้เราได้สรุปนะครับว่า ลักษณะพิมพ์นี้นะครับเขาเรียกพิมพ์เขื่องกับพิมพ์ใหญ่ก็ได้ครับ แล้วก็ชายจีวรนะครับถ้าเป็นผมเองนะครับผมขออนุญาตไม่เรียกว่าพิมพ์พระประธาน นะครับเพราะว่าเพราะเนื่องจากว่าอ่านหนังสือท่านตรีปวายพิมพ์พระประธานเนี่ยท่านเน้นมาก่อนในเรื่องของเส้นนิสีธนะหรือเส้นแซมอาสนะนะครับหนึ่ง สองตรงนี้ซึ่งองค์นี้ไม่มีแต่ว่าในหนังสือก็จัดอยู่ในหมวดหมู่นี้เหมือนกันครับ แต่ถ้าเราจะเรียกให้ง่ายและเข้ากับยุคสมัยแล้วก็ไม่ผิดตำราเล่มอื่นๆด้วยที่เป็นบันทึกของ ปู่คำซึ่งเป็นพระที่เป็นสหายของสมเด็จโตเนี่ย เราก็จะเรียกสามารถเรียกได้ครับว่าเป็นพิมพ์ใหญ่นะทุกคนรู้จักอยู่แล้วแล้วก็ชายจีวรนะครับองค์นี้ก็มีหน้ามีตานะครับอยู่ในลักษณะ พิมพ์พระประธานที่หนึ่งของตรียัมปวายนะครับ ครับเพราะฉะนั้นวันนี้เราได้ชมไปหนึ่งองค์นะครับซึ่งยังอยู่ใน เนื้อหาของ พิมพ์พระประธานที่หนึ่งนะครับของหนังสือตรียัมปวายครับลำดับถัดไปนะครับที่พูดถึงเรื่องพิมพ์พระประธานของตรียัมปวายนะครับ ผมจะเข้าสู่พิมพ์ที่สองแล้วครับซึ่งจะเป็นพิมพ์ที่ทุกท่านเจอบ่อยครับ นะครับแล้วก็เราเรียนรู้กันไปครับในหลายๆมุมมองนะครับผมก็จะค่อยนำเสนอนะครับมีเวลาก็เดี๋ยวตรวจเครื่องบ้างอะไรบ้างครับสับกันไปนะครับแล้วก็ เอฟ ซี บางท่านเนี่ยถ้าผมประเมินผมคัดดูแล้วว่าพระท่านสวยน่าสนใจนะครับผมก็จะเอามานำเสนอให้นะครับ ก็ต้องขอบคุณที่ติดตามนะครับและติดตามชมนะครับในส่วนของ พิมพ์พระประธานตรียัมปวายต่อนะครับได้ในพิมพ์ที่สองครับ สวัสดีครับ